ดินเก่าในกระบะนี้เป็นดินร่วนที่มีอินทรีย์วัตถุผสมอยู่หลายชนิด อินทรีย์วัตถุเหล่านี้อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ ทำให้ดินมีความชื้น เก็บกักความชื้นไว้ในดิน ทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้ดีนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่าย่ามีสูตรดินร่วนทดแทน สำหรับการปลูกต้นไม้มาฝากทุกคนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ในการปลูกต้นไม้ส่วนใหญ่เราจะซื้อดินที่ผสมแล้วนะคะ ที่มีขายเป็นดินสำเร็จรูป เพราะเป็นความสะดวกของเรานะคะ ในการที่จะเที่ยวไปหาอินทรีย์วัตถุหรือส่วนต่างๆของดินมาผสมเอง บางทีก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียเวลาและเกิดความยุ่งยากในชีวิตนะคะ เราจึงเลือกซื้อดินที่ผสมแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าที่ถุงดินนี้เขาบอกส่วนผสมอะไรบ้าง ตามที่ปรากฏที่หน้าถุงดินนะคะ อ่า ส่วนผสม ก็มีดินดำ ปุ๋ยคอกหมัก น้ำหมัก อี เอ็ม ชีวภาพ ขุยมะพร้าว แกลบดำ และแร่ธาตุอื่นๆ อันนี้เป็นส่วนผสมที่ผู้ผลิตดินบอกเราไว้นะคะ เพราะดินนี้จะมีธาตุอาหารตามที่พืชต้องการ อ่า ตามนี้นะคะ หรือดินบางชนิดจะมีลักษณะพิเศษไปจากปกตินะคะ เช่นในถุงนี้นะคะ ดินผสมใบก้ามปู อ่า ตรงนี้เน้นคำว่าใบก้ามปู ใบก้ามปูก็จะมีธาตุไนโตรเจนสูงใช่ไหมคะ บำรุงลำต้น บำรุงใบ และทำให้ดินร่วนซุย ส่วนผสมต่างๆที่อยู่ในดินที่เราซื้อมานะคะ ก็สามารถใช้ได้เป็นปกติอยู่แล้ว ในการที่เราปลูกพืชต้นเล็กๆนะคะ ต้นเล็กก็จะมีส่วนผสมเหล่านี้เป็นพื้นฐานให้พืช แต่เมื่อพืชเราโตขึ้น เราก็ต้องเพิ่มส่วนผสมหรืออินทรีย์วัตถุให้เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะต้นพืชโตแล้วก็ต้องได้รับสารอาหารที่หลากหลายมากกว่านี้ เราก็สามารถเพิ่มส่วนผสมต่างๆลงในดิน หรือเพิ่มให้ต้นพืชในคราวหลังก็ได้เช่นกันนะคะ ในคราวหลังก็คือตอนที่พืชเราเจริญเติบโตแล้วค่ะ นี่ย่าย่าเอาส่วนผสมดินธรรมดานะคะ ไปเทียบกับถุงที่มีใบก้ามปูหมัก อ่า เพื่อนๆสังเกตนะคะ จะเป็นดินลักษณะเดียวกันเลยค่ะ เหมือนกันเป๊ะเลย ต่างกันตรงซ้ายมือก็คือมีใบก้ามปูอยู่ด้วยนะคะ แต่ส่วนผสมอื่นถ้าเราดูด้วยตานะคะ คือเหมือนกันเลย ดินที่เราซื้อมาจากร้านก็สามารถปลูกพืชได้เจริญงอกงามได้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการพิเศษมากกว่าตรงนี้ เราต้องการความร่วนมากกว่า ความโปร่งมากกว่า เราก็ผสมวัสดุอื่นๆ ที่เรียกว่าอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุคือย่อยสลายได้โดยธรรมชาติค่ะ กาลเวลาจะทำให้เขาย่อยสลาย รากพืชก็จะดูดซึมอินทรีย์วัตถุนั้นที่ย่อยสลายแล้วนะคะ มาบำรุงต้นพืชต่อไป เราก็ได้รับผลประโยชน์จากการที่ต้นพืชเจริญเติบโตนะคะ อาจจะได้ทานใบ ทานผล หรือชมความสวยของใบ ชมความสวยของดอก เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีวัสดุอะไรบ้างที่ทำให้ดินมีความร่วนซุยที่เราทำเองได้ค่ะทั้งแกลบ กาบมะพร้าวสับ ใบก้ามปู เปลือกไข่ เราสามารถเลือกใช้ได้ค่ะ หากที่บ้านเรามีแกลบก็ใช้แกลบแทนได้นะคะ แกลบจะมีโพรงอากาศ ทำให้ดินร่วนซุย หากเราไม่มีแกลบ เรามีกาบมะพร้าวสับ ก็ใช้ทดแทนได้เลยค่ะ กาบมะพร้าวสับช่วยเพิ่มช่องว่างในดิน ทำให้ดินร่วนซุย จะเห็นว่าธรรมชาติให้เรามาแล้วนะคะ นี่คือเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่นี้จะอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆนะคะ เอ่อ เมื่อทำอาหารเสร็จก็เก็บเปลือกไข่ไว้มาใช้กับต้นพืชได้อีก เราก็เลือกสิ่งที่ธรรมชาติให้มานะคะ ซึ่งเราเรียกว่าอินทรีย์วัตถุ เอามาใช้กับต้นไม้ การปลูกต้นไม้ของเรา และต้นไม้ของเราก็จะแข็งแรงเจริญเติบโตนะคะ ต้นไม้ไม่ค่อยเป็นโรคค่ะ เพื่อนๆที่ประสบปัญหาว่าดินแข็งนะคะ ทั้งที่เราปลูกลงดินและปลูกในกระถาง ลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ ก็จะเพิ่มความร่วนซุยให้กับต้นไม้ ดินร่วนซุยจะมีประโยชน์กับต้นไม้ คือรากของต้นไม้ ขยายตัวและหากินได้ดีขึ้นค่ะ เมื่อรากขยายตัวรากก็หาอาหารได้เยอะ ดินจะอยู่ในสภาพที่ยืดหยุ่นได้บ้าง เช่น ไม่รดน้ำหนึ่งวัน ต้นไม้ก็ไม่เป็นอะไร หรือน้ำขัง สองสาม วัน ต้นไม้ก็ทนได้ค่ะ อย่างนี้เรียกว่ามีความยืดหยุ่นนะคะ ดินร่วนซุยเป็นดินที่มีการระบายน้ำปานกลางค่ะ จัดเป็นเนื้อดินที่มีความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชที่สุด ย่าย่าหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย